ใหม่กริบ
รถใหม่มาใหม่ ปีใหม่ไม่น้อย
อ่าใช่ครับไอ้มาร์กยังตรงหมดสีเดิมทั้งคันไม่เคยมีอุบัติเหตุ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน ครับผมอาร์ต เอ พี ครับ
ครับ เอครับ เอ พี ครับ
ครับผม วันนี้นะฮะเราก็จะมาแนะนำรถนะครับอีกหนึ่งรุ่น Toyota Revo นะฮะ สองจุดสี่ Z Edition นะฮะ มาพร้อมกับนะฮะโป่งล้อนะเนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เนี่ยนะฮะที่บอกว่ามันมาพร้อมกับหนึ่งนะฮะกระจังหน้านะฮะกระจังหน้าตัวท็อปนะครับผม
สีดำ ดำเงานะครับแล้วก็มีโป่งข้างมาด้วย
อ่า ครับผม แล้วก็มีโป่งข้างมาให้ด้วยนะครับกระจกนะครับกระจกมองข้างนะฮะมีไฟเลี้ยวนะครับที่เป็น นะฮะเป็นมีไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับผม
เป็นตัวที่วัยรุ่นเอาไปแต่งกันเลยเนาะตัวนี้
ใช่ตัวนี้เป็นตัวที่เอาไปแต่งกันนะฮะเสาเสาวิทยุกลางนะฮะถ้าเป็นตัวต่ำวันนี้ก็จะเป็นเสาวิทยุด้านข้างนี้เนาะ
แต่งซิ่งก็ได้ แต่งสวยก็ได้ใช้งานก็ได้
อ่าครับผม
คืออเนกประสงค์นะครับ
ใช่ครับ
อ่าคันนี้ปี
รถ รถคันนี้ปี สองพันยี่สิบ
สองพันยี่สิบ
รถยังปีใหม่นะฮะรถปีใหม่แล้วก็ใช้งานมาน้อยมากนะครับใหม่น้อยเลยนะฮะ
ใหม่มาก ใหม่ห้าหมื่น
ใหม่ห้าหมื่นอืมถือว่าน้อยมากครับใช้งานมาน้อยมากๆเรียกว่าเป็นรถบ้านนะครับมือเดียวนะครับ
อ่านะครับ คันนี้เป็น Open Cab
เป็น Open Cab
เดี๋ยวลองเปิดให้ดู
อ่า ครับผมเดี๋ยวเราเดินเรามาดูก่อนนะฮะเดินเข้ามาดูใกล้ๆกันก่อนเนอะกับเรื่องเรื่องสี
อ่าลองดูสีดูตัวรถก่อนนะครับ
อ่าสีตัวรถก่อนนะฮะ
เดี๋ยวพาดูว่ารถคันนี้มันสมบูรณ์ยังไงเนาะ
อ่าสีนะครับเนี่ยนะฮะสีเดิมนะครับสีเดิมเลยนะไม่มีไม่เคยมีการถอดไปทำสีแต่รถคันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนเนาะเบื้องต้นนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยเจ้าของมีการใส่ฝากระโปรงแต่งมาเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เปลี่ยนฝากระโปรงเดิมกลับคืนให้นะครับเป็นฝากระโปรงคาร์บอนนะฮะอาจจะมีว่าน็อตอาจจะมี
รอยถอด
อ่ารอยถอดบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติ
เพราะเขาไปใส่ฝาคาร์บอนอืม
นะครับผมเราแต่เราใส่ฝากระโปรงเดิมให้นะฮะกลับคืนให้กับกับตัวรถนะครับซึ่งทางเจ้าของเดิมเขาก็เก็บฝากระโปรงเดิมไว้นะฮะ สีนะครับ ยังริ้วเดิมนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับผมสีเดิมเลยนะฮะเนี่ยบางๆครับไม่เคยมีการทำสีนะครับเนี่ยฮะด้านแคปทั้งหมดนะฮะโป่งด้านหลังนะครับเนี่ยยังบางหมดนะครับรถเนี่ยบางทั้งคันนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับแม็กขอบสิบแปดเนาะที่วัยรุ่นก็ชอบใส่กันอยู่แล้วล่ะว่าง่ายๆคือเป็นยีราฟนะฮะส่วนใหญ่นะฮะรถตัวนี้ก็จะใส่ได้ประมาณนี้นะฮะสีจะสวยกำลังสวยเลยนะครับแม็กเป็นของ Lenso ดี วัน เอฟ แท้นะครับของ Lenso นะฮะเป็นแม็ก นะฮะของ Lenso แท้เลยนะครับผม นะฮะโอเค
อ่า มาดูด้านหลังกัน
ครับ
นะครับ ด้านหลังก็
เราตามมาดูกันด้านหลังต่อกันนะฮะ
มีปลายท่อแต่งมาสวยๆนิดหน่อยนะครับ
อ่ะ ครับผมมีแต่งปลายท่อใส่ปลายท่อมาเสร็จเรียบร้อยเนาะอ่ะเรามาดูกันนะฮะที่ฝาหลังนี่ค่อนข้างเดิมแม็กไลเนอร์ยังใหม่นะฮะใหม่มากนะครับใหม่กริบเลยถ้าไม่เคยดูแลเหมือนไม่ไม่เคยนะฮะไม่เคยมีการบรรทุกมาเลยนะว่าง่ายนะฮะเนี่ยไม่มีรอยเลยไม่มีรอยเลยนะฮะไม่มีรอยมีแต่ฝุ่น
มีแต่ฝุ่นมีฝุ่นนิดหน่อย
นะครับ
นะครับ
อ่านะฮะมาดูนี่นะครับนี่เม็ดเม็ดเม็ด dot นะครับเนี่ยในการเนี่ยเม็ด dot ยัง กริปเลยนะฮะคมกริปเลยนะน็อตไม่เคยถอดนะฮะเนี่ยไม่เคยมีการถอด นะครับไม่เคยมีการถอดไม่มีการแกะเนาะ เนี่ยนะครับเดิมหมดนะครับเนี่ย ครับฝาไม่เคยนะครับฝาท้ายไม่เคยมีการไปทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับเดิมหมดนะฮะน็อตเนิร์ด
ไม่มีโดนชนเลย เนี่ยครับ
อ่าน็อตสวยเลยนะครับ
ไล่ดูได้เลย
อ่านะครับนี่
เม็ดอากลม
นะฮะ ผมดิกนะฮะ
อ่า
อ่ะเรามาดูกันต่อนะครับสติ๊กเกอร์แม็กไลเนอร์ยังอยู่เลยเนาะเออ
<laughs>
ยังไม่ได้แกะออกไปเลยนะครับ อ่ะนะฮะเรามาดูกันต่อนะครับนี่นะครับในด้านข้างนะครับฝั่งฝั่งด้าน ฝั่ง <coughs> ด้านขวานะครับ ทางด้านนี้นะฮะทางซ้ายมือทางด้านนี้ปุ๊บ อ่านี่นะครับเบอร์เดิมๆนะครับนะฮะเนี่ยครับไม่เคยมีการทำสีนะครับผมนะฮะ นี่บางๆเลยเนาะ อ่ะเรามาดูกันภายในนะฮะด้านภายในกัน นี่นะครับ Open Cab นะครับ cab เปิดได้นะครับสมัยนี้คือเนี่ยนะฮะรถมี cab ก็ไม่ได้หมายความว่าจะใช้ลำบากหรือยากอะไรนะฮะเนี่ยเปิดกันง่ายๆอย่างนี้เลยเนาะเข้าไปนั่งได้สบายๆนะครับ นี่นะครับยังมีสติ๊กเกอร์อยู่นะครับผมนี่ไม่มีการการโดนทำสีนะฮะใดๆทั้งสิ้นเนาะ นี่นะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะครับผมตัวน็อตไม่เคยมีการถอดนะฮะ นะฮะไม่มีการถอดเลยนะเนี่ยเม็ด dot ยังครบหมดนะฮะประตูด้านนี้ไม่เคยมีการทำสีใดๆทั้งสิ้นนะฮะ มานะฮะเนี่ยคมเหลี่ยมสันคมลงมาเลยนี่ไม่มีนะฮะไม่เคยมีการทำสีเนี่ยฮะ โตโยต้า
ระยะนั่งได้นะครับ เข่าพอดีพอดี คือมันเป็นรถแคบอะเนาะ มันจะให้เหลือเหมือนสี่ประตูก็ไม่ได้
อืม ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่า
เราก็ต้องบอกตรงๆว่าอ่ามันก็สามารถนั่งได้แหละอ่าว่าง่ายคือนั่งนั่งนั่งอยู่ในระดับที่ว่าค่อนข้างจะจะไม่ได้ลำบากมากมายนะเพราะเดี๋ยวนี้ cab ส่วนใหญ่เป็น open cab ค่อนข้างนั่งนั่งได้สบายพอสมควรเปิดเข้าเปิดออกค่อนข้างง่ายเนาะ
ดูพวกวัสดุดีเลยนะครับ เราเข้ามาดูใกล้ๆก็ได้
อ่านี่นะถึงแม้เป็นผ้านะครับแต่ก็ค่อนข้างดีนะครับไม่มีการขาด
พวกแผงประตูอะไรเงี้ย อ่าผ้าก็ยังไม่มีขาด
นะฮะแผงประตูนี่ยัง
แผงประตูก็ไม่มีรอยขูดขีดอะไร
อ่า นะครับสภาพยังค่อนข้างใหม่นะฮะ
แผงคอนโซลก็ใหม่ อ่า นะครับ อ๋อ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ อ่า เมื่อกี้ลืมบอก
ใช่ใช่แต่คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ
อ่า สังเกตตรงนี้ครับ จะบอกว่าน้อยคนมาก น้อย น้อยคันนะที่เราจะเจอมีไอตัว เอ่อ กล้อง กล้อง
ใช่กล้องติด
ที่เป็นกล้องของ โตโยต้า เลย
ใช่ครับจะเป็นกล้องโตโยต้าติดรถมา
เพราะจริงไอตัวนี้แพงนะ สามพัน สามสี่พันน่ะ สามพันห้า
ก็ใช่ใช่กล้องกล้องคุณภาพอ่ะเขาจะค่อนข้างติดมาให้ก็ค่อนข้างจะเหมือนเหมือนกับแบบไอ้นี่มาให้เลยแหละ
ผมเคยเห็น อ่านะฮะ คือมันจะไม่เหมือนกล้องที่ไปซื้อ
ค่อนข้างจะดีแล้วไม่ต้องไปหา
Shopee หกร้อยอะไรเงี้ยตัวนี้หลายพันนะครับ
อืมใช่ใช่
คือไอ้ตัวกล้องเนี่ย มันมีราคาของมันอยู่แล้ว แต่ที่สำคัญคือแสดงว่าเจ้าของเนี่ยลงทุนกับรถ กล้าซื้อของดีๆใส่รถนะฮะ
คือ อ่ะมาดูกันที่ในห้องเครื่องกันว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะว่ามันเป็นยังไงบ้างห้องเครื่องนะครับ
อ่ะ สะอาดสะอ้าน
คานหน้านะครับยังตัวเดิมนะครับเดิมหมดนะครับยังไม่มีการถูก
อืม
นะอุบัติเหตุใดๆมานะครับ
ดูสีดูรอยดู
เม็ดยังกลมดิกสติกเกอร์ยังครบนะฮะฝากระโปรงนะครับ เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับแทบว่าเจ้าของเนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะครับ ไปถอดเก็บไว้นะฮะพอเราได้รถเข้ามานี่เดี๋ยวขอฝากระโปรงมาเลยเพื่อจะมาใส่เนาะ อาจจะมีบ้างครับน็อตอาจจะมีบ้างเอามาใส่อาจจะมีการถลงถลอกบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติธรรมดาในการเปลี่ยนเพราะรถกระบะสมัยนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ไปเจอฝากระโปรงคาร์บอนแล้วฮะที่จะต้องเจอได้ แต่เรานะฮะเก็บของเดิมนะฮะส่งให้กับทางลูกค้านะครับ ไม่มีการใส่ฝากระโปรงคาร์บอนขายให้ เพราะว่าหนึ่งมันมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการโอนเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย นะครับดูที่นะครับเพจมอกนะครับ ยังมีอยู่ครบนะครับ
อันเนี้ยครับ
อ่า
อ่า สติกเกอร์มอกยังอยู่
สติ๊กเกอร์มอกนะครับ ยังอยู่เพจยังครบนะครับ
อืมเพจคมชัดครับ ไม่มีรอยอะไรทั้งสิ้น
อ่าห้องเครื่องสะอาดครับนี่นะฮะด้านล่างนะครับ ทุกอย่างเนี่ยยังมีครบหมดเลยเนาะยังยังชัดหมดครับเนี่ยสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ทุกอย่างเนี่ยยังใหม่มากนะฮะเนี่ย รถมันไม่ได้ถูกใช้งานมาหนักนะฮะเนี่ยดูนะฮะเนี่ย สวยๆใหม่ๆเลยนะครับ นะครับสติ๊กเกอร์พวกเครื่องเอ่อเครื่องเกียร์ยังอยู่ครบเพจยังครบหมดทุกทุกตัวนะครับ ไม่มีการรั่วการซึมนะฮะ นะครับ รถเจ้าของอาจจะชอบเป็นแนวอาจจะชอบมีเป็นแนวแต่งรถนิดหน่อยแต่ไม่ได้ไปแต่งอะไรมากมายเวอร์วังเนาะเนี่ยครับ ประมาณนั้น นะฮะ แต่ก็
รอยแต้มหัวน็อตอะไรยังตรงอยู่ทุกตัวเลย
ยังตรงหมดเลยเนาะไม่มีการเคยถอดเคยแกะไปทำอะไรแล้วกันว่าง่ายนะฮะรถสวยครับ นอกจากว่าอย่างที่เราบอกตรงๆนะครับ ว่ามันมันมีตรงไหนแกะเราก็บอกแกะไป เอ่อตรงไหนเปลี่ยนก็บอกเปลี่ยนไปนะฮะก็ตามนั้นนะครับ เพราะไม่มีอะไรที่จะไปไปไปปกปิดลูกค้าอยู่ละในเรื่องการการการขายตัวรถนะฮะเนี่ยนะน็อตน็อตยังคงเดิมหมดด้านหน้าไม่เคยมีแกะมีถอดนะฮะไม่เคยมีการไปทำอะไร mark ยังตรงหมดนะครับ
เนาะสติกเกอร์อยู่ครบ mark ตรงหมดเลยอะ
ใช่ mark ตรงหมดนะครับ มันจะมี mark บอกบอกนี่นะฮะไม่เคยมีการถอดไป ถ้ารถแต่งเครื่องมา mark พวกนี้หายหมดฮะมันต้องมีการการเปลี่ยนการสลับเนาะเนี่ย นะครับ mark ทุกจุดนะครับ ยังครบหมดนะฮะแม้แต่ mark เซนเซอร์เอ่อ mark ตัวเซนเซอร์กรองอากาศเนี่ยก็ยังเป็นจุดตัวเดิมนะครับ ครบหมดไม่มีการเคยถอดเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ก็เรียกว่าได้รถเดิมนะฮะรถเดิมนะครับผมผมบอกว่ารถเดิมนะครับ แต่ก็มีตกแต่งมานิดหน่อยตามว่าเออเพื่อความสวยงามเนาะ นะฮะ
คือปกติก่อนที่เราจะเอารถมาเนี่ยเราก็พยายามคัดทุกคันอยู่แล้วนะพี่อาร์ตเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
พยายามคัดให้เดิมสุดๆอะนะฮะ
อืมก็ส่วนใหญ่ก็จะพยายามให้เดิมที่สุดเท่าที่จะเดิมได้นะฮะว่ากันอย่างง่าย
คือถ้าเราเจอจมน้ำพลิกคว่ำชนหนักอะไรเนี่ยเราไม่เอามาอยู่แล้ว
อ่ะเราไม่เอามาอยู่ละนะฮะรถเพราะตอนนี้เราก็เราก็เราก็บอกเราพยายามคัดค่อนข้างจะ
นะ
หนักกว่าเดิมอีก เพราะว่า
เออหนักกว่าเดิมอีก
หนักกว่าเดิมอีกนะฮะเพราะปีที่ผ่านมานี่ค่อนข้างจะมีรถพวกนี้เข้ามาในตลาดเยอะอยู่นะฮะ เราก็พยายามนะฮะที่ว่าจะหารถนะฮะที่มีคุณภาพนะฮะมาเสริมให้กับทาง ลูกค้านะฮะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย นะครับ ลูกค้าจะได้รถไปใช้เนี่ยแล้วมันมาถึงมามา feedback กลับมาเราเราก็ค่อนข้างจะไม่สบายใจเนาะเอาแต่รถดีๆมาให้แล้วกันเอาว่ากันอย่างนี้เถอะนะเอ๋
อ่ะงั้นมาว่ากันเรื่องราคาพี่
ครับอ่ะคันนี้
ตัวนี้เราเปิดราคาให้ถูกๆเลยนะครับ
คันนี้เราก็เปิดราคานะฮะขายไปแบบ เบาๆสบายกระเป๋าผู้คนคนหารถเนาะเนี่ยไม่ต้องไปแต่งอะไรละเนี่ยได้มาครบหมดทุกอย่างนะฮะ
คือถ้าเอาไปขับสวยๆเนี่ยสวยแน่นอนแต่ถ้าเอาไปใช้งานก็ถือว่าคุ้มจัด
เอาไปใช้ได้เลยเนาะ ถือว่าคุ้มจัดเรียกว่านะฮะมันก็พร้อมใช้งานแหละได้ทั้งสองประเภทนะฮะหล่อได้นะแล้วก็ใช้งานได้เลยเพราะรถมันไม่ได้นี่นะฮะเราตั้งราคาเปิดไว้เลยนะฮะที่
อ่ะ
สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ราคานี้นะครับราคานี้เนี่ยต้องบอกเลยนะฮะว่า รีบเลยนะฮะเพราะว่า เราถือว่าเราได้รถสวยมารีบรีบเสิร์ฟนะครับ
จัดได้เต็มผ่อนไม่ถึงหมื่น
อืม ใช่จัดจัดได้ล้น
อ่าผ่อนหลักพันจัดได้ล้นๆอ่ะ
จัดได้ล้นล้นนะฮะต้องบอกว่าจัดได้ล้นล้นอ่า
นะครับ เครดิตดีก็มาเอารถได้เลยฟรีดาวน์
ใช่ครับฟรีดาวน์
อ่านะครับ
นะครับ
มาดูตัวจริงได้แต่จริงๆอ่ะคือเราพยายามไลฟ์ให้ดูทุกจุดเลยนะทุกหัวน็อตทุกรอย
อืม
mark เลยนะครับ
ครับแต่รถคันนี้ดูไม่ไม่ต้องดูเยอะนะคนคนคนดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้นะสำหรับคันนี้จริงๆแล้วดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้นะครับ
อืม ใช่ ก็ถ้าสนใจจะมาดูก็มาดูได้ที่อำเภอเมืองชลบุรีนะครับอยู่กลางซอยเก้าบ้านสวน
ครับผม บ้านสวนเนาะ
อ่านะครับ หรือว่าถ้าจะโทรมาสอบถามนะครับก็โทรมาเลยก็ได้นะครับเบอร์ผมเอนะครับศูนย์
ใช่ครับ
แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม สอง แปด หก ห้า
ครับผมผมอาร์ตนะฮะศูนย์ เก้า แปด แปด สาม หก เก้า เก้า แปด สามนะครับครับถ้าสนใจมาคุยกันนะครับผม
ครับมาซื้อรถมาขายรถบอกได้เลย
บอกได้เลยนะฮะ
นะมีรถจะเทิร์นอะไรก็เอามาดูกันนะครับเอามาแลกไปเลยก็ได้
เอามาดูกันเลยครับ ครับผมได้เลยนะฮะ
อ่าโอเคครับงั้นฝากไว้แค่นี้แล้วเดี๋ยวเอาไว้มาเจอกันที่เต็นท์
ครับ ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ